สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องคู่รัก Twin Flame ของคุณ จะมีลักษณะแบบใด วันนี้จะใช้ไพ่ซองสำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็เป็นไพ่ mini oracle นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับวันเดือนเกิดนะคะ ในแต่ละราศีไปดูที่คอมเมนต์แรกได้เลยนะคะอลิส pin เวลาเรียบร้อยค่ะ จะดูแบบลัคนาเวลาเกิดหรือว่าแบบราศีเกิดเดือนเกิดได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ โอเคไพ่อะไรออกมา อู้ Lover ออกมาแล้วก็ Tower นะคะอืมออกมา แต่อลิสไม่ได้จับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขอห้าใบแรกค่ะนะคะ คู่รัก Twin Flame ให้กับชาวลัคนาราศีมีนก่อน เรามาดูกันเลยนะคะ ใบแรกขึ้นมานะคะ เป็นไพ่อะไร อู้สามถ้วยนะคะ การพบกัลยาณมิตร การมีงานปาร์ตี้ hang out สังสรรค์อะไรแบบนี้นะคะอืมแล้วก็เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ นิสัยสดใสร่าเริงนะคะ แต่ว่ามีความ bossy หน่อยๆนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาควบคุมบงการเนี่ย อยู่ข้างนอกก็จะเป็นแบบ Emperor ขึ้นมานะคะ ไพ่จักรพรรดิแต่อยู่บ้านเนี่ย โอ้ ทั้งดื้อทั้งซนนะคะ หรือว่าชอบสนใจเรื่องอะไรใหม่ๆอยู่เสมอแบบนี้ก็ได้ช่างพูดช่างคุย แล้วก็เป็นไพ่ Hermit ขึ้นมานะคะ เออ เหมือนมีคนสองบุคลิกอยู่ในตัวเองนะคะ ไม่ได้เป็นไพโบล่านะเพื่อนๆนะคะ บุคลิกข้างนอกกับที่บ้านเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ Hermit ไพ่ใบนี้มีชาวกันย์นะคะ เป็นชาวลัคนาราศีประจำไพ่แล้วก็เป็นไพ่แปดถ้วยค่ะนะเรามาดูใบแรกกันก่อนเลยนะคะ ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่สามถ้วยนะคะ คนที่เข้ามาลักษณะแบบไหนนะ อาจจะเข้ามาแบบเพื่อนกันก่อนนะ ไม่ได้เข้ามาแบบจู่โจมแบบจีบแบบจู่โจมจนจนทำให้ชาวมีนรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะคะอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นแบบน้ำซึมลึกนะ ค่อยๆคุย ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นคนรักในอนาคตแบบนี้ก็ได้นะคะ ลักษณะนิสัยเขาเนี่ยอาจจะชอบอะไรคล้ายๆคุณนะนะคะ ชาวมีนอาจจะไม่ได้ชอบคนที่มีบุคลิกลักษณะนิสัยแบบต่างกันสุดขั้วจนเกินไปเนี่ยจนอยู่ด้วยกันไม่ได้ คุณเป็นชาวธาตุน้ำ คุณเป็นคนรักอิสระนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบ take care ดูแลเอาใจใส่คนอื่น ใครอยู่ใกล้ชาวมีนเนี่ยก็จะหลงรักนะ คนที่ให้ความสำคัญกับคนอื่น ให้ความสำคัญกับเพื่อนแบบนี้นะคะ แต่อีกด้านหนึ่งอะเวลาคุณรู้สึกทุกข์หรือว่าเจ็บปวดหรือว่าไม่สบายกายไม่สบายใจอะจะไม่ค่อยบอกใครนะ จะเก็บเอาไว้ข้างในนะคะ ไม่อยากให้คนอื่นเดือดร้อนเพราะตัวเองนะ ไม่อยากจะพูดสิ่งที่ตัวเองเจ็บปวดให้คนอื่นฟังนะคะ คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าชาวมีนนะคะ แต่ว่าไม่ได้จำเป็นต้องทุกคนนะเพื่อนๆ เพราะอันนี้อลิสเปิดภาพรวมสำหรับชาวมีนนะคะ หรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเพื่อนหรือว่าคนรอบตัวก็ได้นะ เป็นคนที่เจ้าจริงๆจะออกแนว extrovert ก็ไม่เชิงนะคะ มีสองด้านในตัวเองนะคะอยู่กับเพื่อนเนี่ยก็จะเฮฮาปาร์ตี้ hang out สังสรรค์อะไรแบบนี้ เป็นคนคุยสนุกเนี่ยแบบเด็กถือไม้เท้านะคะ ลักษณะเด็กอะเพื่อนๆนะคะเฮฮาปาร์ตี้นะคะช่างพูดช่างคุยอะไรสนใจเรื่องอะไรใหม่ๆนะคะ ชอบการเดินทาง แต่เวลาอยู่กับคนที่ทำงานนะคะ ก็จะแบบเอาจริงเอาจังมากเลยเนี่ยแบบ The Emperor ขึ้นมา หรือบางครั้งก็จะมีโหมดแบบ Hermit ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นไพ่ฤาษี อยากจะสมถะ อยากจะสันโดษ อยากจะรักสงบเอาซะอย่างนั้นนะคะ อืมนะ ไพ่ The Emperor เนี่ย ไพ่ใบนี้มีชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เป็นชาวลัคนาราศีประจำไพ่นะ เป็นชาวธาตุไฟนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เขาจะไม่ชอบให้ใครมาแบบชี้นิ้วสั่งบงการนะคะ ทำนู่นสิทำนี่สิอะไรแบบเนี้ย ไม่ชอบให้คนเถียง เออ แบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ชอบสั่งการคนอื่นนะคะ อยู่ที่ทำงานเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบ Emperor เป็นคนที่เอาจริงเอาจังนะคะ มีอุดมการณ์ มีความเด็ดขาดมากๆ หรือว่าอยู่ที่บ้านก็ได้นะ เรื่องบางเรื่องอาจจะมีความเด็ดขาดมากๆนะคะ ตัดสินใจอะไรแล้วเนี่ยไม่ค่อยจะเปลี่ยนใจอะไรง่ายๆ เป็นคนที่รักอิสระเช่นเดียวกันนะ The Emperor ขึ้นมานะคะ บุคลิกมาดมั่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หน้านิ่งๆอ่ะ เออ คนจะไม่ค่อยรู้ว่าคนเนี้ยคิดอย่างไรกันแน่เนี่ย ทั้ง Emperor ขึ้นมากับ เอ่อ The Hermit ขึ้นมาถึงสองใบนี้ แต่เวลาพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าอยู่กับคนที่สนิทด้วย อยู่กับคนที่บ้าน หรือว่าอยู่กับคุณเนี่ย จะเป็นแนวแบบเด็กนะ เออ นะคะ แบบ เด็กถือไม้เท้าขึ้นมาแบบนี้ค่ะนะ แล้วก็ไพ่ Hermit ขึ้นมา ไพ่ใบนี้เนี่ยนะ มีชาวลัคนาราศีกันนะคะ มาจากเรือนอะไรนะคะ เรามาดูกัน ปาคู่นะคะ เป็นชาวลัคนาราศีมีนนะ แล้วก็ Hermit เนี่ย เป็นชาวลัคนาราศีกันมาจากเรือนคู่ตรงข้ามของคุณนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะคะ ประจันหน้าคือเรือนปัตตนิของคุณนะคะ เป็นเรือนเกี่ยวกับคู่ครอง คู่ค้า คู่สัญญา คู่การทำธุรกิจอะไรแบบนี้นะคะ ลักษณะคนที่เข้ามาเด่นมากนะคะ ข้อแรกเลยนะ ชาวต่างชาติเนี่ยทั้งสองใบนี้นะ ทั้ง The Emperor กับ Hermit นะคะ ชาวต่างชาติเด่นหรือนะคะ อลิสขอใช้คำว่าหรือนะ เพราะไม่จำเป็นต้องเป็นชาวต่างชาติเสมอไปนะคะ คือเป็นคนที่มีอายุต่างจากคุณเยอะๆนะคะ คุณจะมากมากกว่าน้อยกว่าได้ Hermit ส่วนใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้องเกินหนึ่งรอบขึ้นไปนะอืมนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เคยผ่านแต่งการแต่งงานผิดหวังกับความรักมาก่อนก็ได้นะ เพราะไพ่ใบเนี่ยคือไพ่ของคนโสดเนี่ยที่ผิดหวังกับความรักนะคะ อยู่กับตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองแบบนี้ก็ได้ แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ยแปดถ้วยนะคะ มันคือการพลัดพรากนะคะ ใครจับได้ไพ่แปดถ้วยนะ ส่วนใหญ่เขาบอกว่ามีรักที่ไรอกหักผิดหวังทุกทีนะคะ หรือว่าเป็นคนอาภัพรักแบบนี้ก็ได้นะ จะเป็นคนที่เข้ามาหรือว่าเป็นชาวมีนเองก็ได้นะ หรือว่าไม่ประสบความสำเร็จในความรักอยู่บ่อยครั้ง หรือว่าการแต่งงานครั้งแรกของเขาคนนั้น หรือว่าของคุณเนี่ยจะไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย หรือว่าการเจอคู่ที่แท้จริงของคุณนะอาจจะเป็นอายุมากกันแล้วอะค่ะนะ แต่ว่า Hermit เนี่ยนะ เจอกันตอนอายุมากใช่ไหม แล้วตัดสินใจเด็ดขาดน่ะ อืม ว่าคนนี้ก็คือแต่งกับคนนี้อะไรแบบเนี้ย จะไม่มีการลังเลหรือว่าการเดทกันยาวๆแบบห้าปีขึ้นไป สิบ ปีขึ้นไปอะไรแบบนี้ค่ะ ลักษณะเด่นของ Hermit เลยนะ หรือว่าเป็นคนที่มีความรู้มากๆก็ได้นะคะ ไพ่ทั้งสองใบนี้นะ เป็นคนที่มีความรู้นะคะ The Emperor ทำงานเก่งเนี่ย Emperor ทำงานเก่งมากนะคะ ควบคุมคนเก่งนะคะ แล้วยิ่งใครรับราชการได้รับ มีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยจะค่อนข้างเด่นเลย แล้วยิ่ง Hermit เนี่ยเป็นคนอาจจะบอกเป็นคนรักสันโดษรักสมถะหรือว่าชอบอะไรที่เกี่ยวกับด้านธรรมะก็ได้นะ จิตวิทยาปรัชญาอะไรแบบเนี้ยค่ะนะแล้วก็เป็นไพ่แปดถ้วยอลิสพูดไปแล้วค่ะ การไม่สมหวังเกี่ยวกับความรัก แต่ว่ามีข้อยกเว้นนะเพื่อนๆแปดถ้วยขึ้นมาเนี่ยถ้าคุณนะคะมีมีรักทางไกลนะนะแล้วยิ่งไพ่ทั้งสองใบเนี้ยชาวต่างชาติอย่างที่บอกเลยเด่น รักทางไกลแปดถ้วยมักจะขึ้นมานะคะ คือรักกันไหมรักกัน แต่ว่าพอระยะทางเนี่ยหรือมาจากต่างทิศต่างที่กันอาจจะไม่มีเวลาอยู่ด้วยกัน หรือว่านะคะการทำงานที่มันยุ่งมากๆนะคะ แบบนี้ก็ได้แปดถ้วยมันเลยขึ้นมานะโอเคอลิสขออีกห้าใบให้กับชาวมีนนะคะ เรามาดูกันค่ะ ใบแรกนะคะเป็นไพ่อู้ Magician ขึ้นมาไพ่ใบนี้นะคะ มีดาวพุธนะคะ เป็นดาวประจำไพ่นะไพ่ใบที่สองขึ้นมาค่ะ เป็นไพ่สี่ดาบนะคะแล้วก็เป็นไพ่ Temperance นะคะอืม ไพ่หก ดาบขึ้นมาแล้วก็เป็นไพ่หนึ่ง ดาบขึ้นมานะคะ เป็นไพ่หนึ่งดาบนะ เหมือนกระทาเพื่อนๆอลิสสับสนนะคะหนึ่งดาบนะคะอู้ลักษณะคนคนนี้นะชาวมีนนะคะ เป็นพวกที่ใจเย็นมากนะคะ ถึงแม้จะมีไพ่ The Emperor ก็ตามนะ จริงๆถามว่า Emperor เนี่ยเป็นคนใจเย็นหรือเปล่า เป็นคนใจเย็นนะ จะไม่ค่อยระเบิดอารมณ์ง่ายๆ ต้องเป็นแบบว่าเขาต้องไม่ถูกใจอะไรจริงๆนะ เพราะว่าเป็นคนที่ manage จัดการกับความรู้สึกตัวเองได้ดีนะ ต่อเมื่อมีคนมาดูถูกเขามากๆ หรือทำอะไรแบบมันผิดแล้วผิดอีกแบบเนี้ย คนคนนี้ถึงจะระเบิดอารมณ์ขึ้นมานะ ลักษณะของ The Emperor นะคะนะเมื่องั้นคุมคนไม่ได้หรอก เพราะไพ่ใบนี้คือไพ่ของมหาจักรพรรดินะเพื่อนๆนะ เป็นคนที่ต่อสู้กับชีวิตมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบการทะเลาะนะ ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมานะ ทั้งสี่ดาบขึ้นมาหกดาบขึ้นมานะคะ หรือว่าเป็นคนที่ต่อสู้ชีวิตโดยลำพังก็ได้นะ หรือว่ามีความอดทนสูงมากๆในชีวิตนะคะ ไม่ค่อยชอบขอความช่วยเหลืออะไรจากใคร ส่วนใหญ่อยากอยากพิสูจน์ความสามารถด้วยตัวของตัวเองเป็นหลักไพ่ Magician ขึ้นมานะคะ อาจจะชอบเดินทางเนี่ย มีทั้งเด็กถือไม้เท้าขึ้นมานะคะ Magician ขึ้นมาชอบเดินทางแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นคนขี้เบื่อ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอก็ได้ เป็นคนที่ไม่ค่อยหยุดนิ่งนะ อยากทำนู่นทำนี่มีไอเดียนะคะเนี่ย แบบไพ่ The Emperor เนี่ย มีไอเดียแบบร้อยแปดพันเก้าอยู่ในหัวเนี่ย อยากทำนู่นอยากทำนี่ แต่ว่าลงมือทำหรือเปล่า ไม่ค่อยนะ เออ ชอบสั่งคนนะคะ เนี่ยไพ่ทั้ง Emperor แล้วก็ Magician ขึ้นมาทั้งสองใบเนี่ยนะ มีไอเดียร้อยแปดแต่ว่าจะแจกแจงงานอะเก่งมากๆนะคะ แล้วก็เป็นไพ่สี่ดาบขึ้นมานะคะ ไพ่สี่ดาบชอบการท่องเที่ยวอีกแล้วนะคะ ไพ่เนี่ยทั้งเด็กถือไม้เท้านะ Magician แล้วก็สี่ดาบการรักการท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าอีกความหมายหนึ่งนะ เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมากดดันตัวเอง อืม หรือว่าเป็นคนที่มีสติกับตัวเองมากๆก็ได้นะคะ แบบไพ่เนี่ย Hermit ขึ้นมาค่ะ เป็นคนที่หน้านิ่งๆ คนจะไม่ค่อยรู้ว่าคนเนี่ยคิดอะไรนะคะ แล้วก็ไพ่ Temperance กันเนี่ย เป็นไพ่ของการเดินทางอีกแล้ว แสดงว่านะคะ เป็นคนชาวมีนอาจจะเป็นคนชอบการเดินทางหรือเปล่านะคะ ลักษณะคู่ Twin Flame ของคุณเนี่ย ก็เลยเป็นคนรักการเดินทางเหมือนกัน Twin Flame จากต่างจาก soulmate แบบไหนนะคะ เขาบอกว่า Twin Flame เนี่ย ก็คือคุณนั่นแหละที่ส่องกระจกดูตัวเองนะคะ แล้วเป็นแบบนั้น แต่ก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเหมือนกับคุณเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะคะ แต่ว่ามีความเหมือนซะส่วนใหญ่มากกว่าคู่ soulmate แบบนี้นะคะ เนี่ยไพ่ Temperance นะคะ เป็นไพ่ของการเดินทาง หรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ย มาจากต่างที่ต่างที่กันก็ได้ หรือว่าการเดินทางของเขาหรือคุณอะไรบางอย่างนะคะ ขอยกตัวอย่างนะ การเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ การเปลี่ยนงาน การเปลี่ยนสังคมเพื่อนฝูงอะไรบางอย่างเนี่ย แล้วทำให้มีการพบรักกันได้นะคะ Temperance เนี่ยมันเลยขึ้นมา มันคือจุดเปลี่ยนอะไรใหญ่ๆของชีวิตค่ะ หรือว่าเป็นคนที่สมดุลชีวิตตัวเองเป็นนะ เออ เหมือน balance ชีวิตให้กับตัวเองเป็นนะคะ คนแบบนี้นะ แล้วยิ่งมี Hermit เนี่ยขึ้นมาอีกนะ แล้วก็เป็นไพ่หกดาบขึ้นมาเนี่ย เป็นคนที่ไม่ชอบการทะเลาะเนี่ย หกดาบนะ คือนิ่งๆ ให้ปัญหามันคลี่คลายของมันไปเองนะคะ บางทีคุณทะเลาะอยู่อะไรแบบเนี้ย เขาก็จะแบบเฉยๆ แล้วก็รอให้เวลาเป็นตัวคลี่คลายปัญหา หรือว่ารอให้คุณเย็น รอให้คุณสงบก่อน แล้วค่อยกลับมาปรับความเข้าใจกันแบบนี้ก็ได้นะคะ ความหมายของหกดาบค่ะ แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งดาบ หนึ่งดาบเนี่ย คือคนเนี้ยเป็นคนที่อดทนอย่างที่บอกเลย เป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ อยากพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง โดยใช้ฝีไม้ลายมือของตัวเองเป็นหลักนะ ไม่ค่อยขอความช่วยเหลืออะไรจากใครสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่าไม่ชอบพึ่งพาใครก็ได้นะ อลิสขออีกสามใบให้กับชาวมีนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันนะคะ ใบแรกขึ้นมาค่ะ เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าเนี่ย อัศวินนะคะ เป็นคนที่ต่อสู้กับชีวิตนะคะ เป็นคนที่มัดมั่นเด็ดขาดแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เป็นไพ่หญิงแกร่งขึ้นมา แล้วก็เป็นไพ่โลกขึ้นมาค่ะ อืมนะคะ อัศวินขึ้นมาลักษณะเด่นของอัศวินเลยนะ เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งอยู่กับที่นะคะ ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยว ชอบทำนู่นทำนี่นะคะ มีไอเดียแล้วคิดแล้วทำเลยนะ ไม่ค่อยชอบนั่งแช่อะไรอยู่นานๆนะคะ นั่งแช่ทั้งวันไม่ทำอะไรก็ไม่ใช่คนแบบนี้นะ หรือว่าด้วยสายงานของเขาอาจจะต้องมีการเดินทางบ่อยก็ได้นะคะ เขาอาจจะนั่งทำงานนั่งโต๊ะอะไรอยู่ทั้งวันเนี่ย คนแบบนี้อาจจะไม่ค่อยชอบ คนรักอิสระนะ เป็นคนไม่ชอบให้ใครมาควบคุมเนี่ย แบบไพ่ The Emperor ขึ้นมาเลย จะบอกว่าเหมือนชาวมีนเหมือนกันนะ ตรงที่ว่าเป็นคนรักอิสระค่ะ เมื่ออย่างนั้นสัญลักษณ์ของคุณเนี่ยจะไม่เป็นรูปปลาคู่นะคะนะ เราก็เป็นคนที่ติดดิน จะบอกเป็นคนติดดินก็ได้นะ ลักษณะของอัศวินนะคะ เป็นคนเอาจริงเอาจัง เป็นคนที่รักใครรักจริงนะ รักมากแค้นมาก ไพ่หญิงแกร่ง ไพ่ใบนี้นะคะ มีชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เป็นชาวประจำไพ่ เขาจะบริหารการจัดการงานได้ดีมากๆนะเนี่ย แล้วยิ่งมีไพ่นะ Emperor ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ว่าในด้านความรักเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะ เวลามีเรื่องทะเลาะอะไรกันน่ะ เขาจะไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรนะ อืมนะคะ อาจจะเป็นคนที่ง้อคนไม่เป็นก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยจะโรแมนติกสักเท่าไหร่เกี่ยวกับด้านความรักก็ได้นะคะ แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ย Hermit ขึ้นมานะ Hermit ขึ้นมาน่ะ คือเพื่อนๆคิดถึงฤาษีนะ เพราะไพ่ใบนี้คือฤาษีนะคะ ไม่ค่อยจะโรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะ เป็น เพราะฉะนั้นไพ่ของการเดทกันนะ เพื่อนๆเห็นนะ ไพ่แบบ Devil นะคะ รักแบบคลั่งรักสุดๆ หรือว่าไพ่สองถ้วยที่มีการเดทกันตัวติดกันตลอดเนี่ย จะไม่ค่อยขึ้นมาเนี่ย จะเป็นไพ่ลักษณะการทำงานบุคลิกที่แบบมาดมั่นเนี่ย แบบอัศวินแบบ The Emperor แล้วก็ Hermit แบบเนี้ยค่ะ ขึ้นมา แล้วก็เป็นไพ่ไพ่โลกขึ้นมาเนี่ย การเดินทางท่องเที่ยวอีกแล้วนะคะ การไม่อยู่ติดกับที่นะ อาจจะเป็นคนที่ชอบการท่องเที่ยว หรือว่าเป็นคนรักเด็กก็ได้นะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา หรือว่าอย่างที่บอกเลยมาจากต่างถิ่นแดนไกลเนี่ย ไพ่ของชาวต่างชาติขึ้นมานะ มีถึงสามใบนะคะ ขึ้นมาเนี่ย เออ จริงๆมีสี่ใบ เพราะว่ามีไพ่ Temperance นะคะ การเดินทาง แต่ว่าการเดินทาง Temperance เนี่ย มาจากต่างจังหวัด ต่างที่ต่างที่กันแบบนี้ก็ได้นะ ไพ่ Emperor Hermit แล้วก็ไพ่โลกขึ้นมาเนี่ย คือมาจากต่างประเทศนะคะ การย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศถาวร หรือว่าอยู่กันแบบเกื้อกูลกันก็ได้นะคะ ไพ่โลกมันเลยขึ้นมาค่ะ มาเติมเต็มชีวิตในส่วนที่ชาวลัคนาราศีมีนขาดหายไปนะ หรือว่าสำหรับชาวมีนบางคนเนี่ย อาจจะแบบความรักไม่เอาแล้วนะคะ เข็ดมากๆเนี่ย ไพ่ Hermit มันเลยขึ้นมาเนี่ย มันคือคนที่อยู่กับตัวเองเป็นรักตัวเองนะคะ ไม่เอาแล้วจากความรักนะคะ โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องอื่นแทนนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน อลิสขอเปิดไพ่ Oracle นะคะ อีกห้าใบให้กับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ตรงไม่ตรงมาคอมเมนต์กันได้นะ อันนี้เป็นคู่รัก Twin Flame นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ขอห้าใบให้กับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Storm นะคะ ขึ้นมาแล้วไพ่ใบที่สอง ไพ่ราหูค่ะ มาจากลัคนาราศีกุมนะคะ ไพ่ Tower อืม แล้วก็เป็นไพ่ภูเขานะคะ เข็นหินขึ้นภูเขา ทำไมไพ่สี่ใบมันเป็นแบบนี้ล่ะชาวมีน แล้วก็เป็นไพ่นกนะคะนะ เขาบอกว่าจะมีประมาณ สามสี่ ลัคนาราศีนะคะ ที่อาภัพรักนะคะ ก็จะมีพิจิกมีกุมนะคะ แล้วก็ชาวมีนเป็นหนึ่งในนั้น แต่บางคนก็จะบอกว่าไม่ใช่มีนนะคะ เป็นชาวมังกรนะ อลิสก็ไม่แน่ใจว่าเป็นชาวมีนหรือว่าชาวมังกรนะคะ แต่ไม่เป็นไร เพราะหลายคนชาวมีนก็จะคอมเมนต์มาบอกว่าไม่เคยสมหวังในความรักเลยนะคะ มีรักทีไรผิดหวังทุกทีอะไรแบบนี้นะคะ ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยทางไพ่พายุนะคะ ไพ่ราหู แล้วตอนนี้อยู่ในลัคนาราศีมีนอยู่เนี่ยนะคะ ไพ่ Tower เป็นไพ่ใบเดียวกับ Tower ในสำรับยิปซีนะ แล้วก็เป็นไพ่เนี่ยเข็นหินขึ้นภูเขาเนี่ยก่อนที่จะประสบกับความสุขเกี่ยวกับด้านความรัก หรือว่าสมหวังเกี่ยวกับด้านความรักนะคะ ชาวมีนอาจจะเจอทั้งโอ้โหพายุหมุนนะคะ ไพ่ราหูเนี่ยจริงๆราหูมีข้อดีมากมายนะ แต่ถ้าในด้านความรักเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Tower เนี่ยอืมนะคะ การผิดหวังแบบกระทันหัน การหย่าร้างแบบกระทันหัน การเจ็บปวดอะไรแบบกระทันหันขึ้นมา แล้วก็เป็นไพ่เนี่ยใบนี้ขึ้นมาอีกนะคะ ไพ่ภูเขาขึ้นมาเนี่ยคุณอาจจะผ่านต้องผ่านการเจ็บปวดกับความรักมาก่อนเนี่ย แล้วยิ่งมีไพ่แปดถ้วยเนี่ยขึ้นมาอีกก่อนที่จะได้พบกับความสุขความรักหรือว่าคู่ของคุณเนี่ยไพ่นกเนี่ยนะคะมันขึ้นมานะอืมแล้วก็จะบอกว่าไพ่ราหูเด่นเรื่องการเดินทางอีกแล้วนะคะ ชาวมีนอาจจะได้มีการพบรักเนี่ยจากการเดินทางจะเดินทางใกล้ไกลได้หมดเลยนะ ค่อนข้างเด่นนะคะ หรือว่าจะเด่นอีกเรื่องนึงคือการพบรักออนไลน์เนี่ยเพราะว่าราหูเนี่ยเกี่ยวกับเบื้องหลังเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ เกี่ยวกับชาวต่างชาติก็เด่นเช่นกันนะไพ่ริงนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ถ้าคู่ของคุณไม่ได้มีลักษณะนิสัยแบบนี้เลยที่ไพ่เปิดขึ้นมาคุณไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะเพื่อนๆเพราะอันนี้อลิสเปิดภาพรวมนะ วันนี้จบแล้วนะคะกับชาวลัคนาราศีมีนขอบคุณค่ะ